ออกจากจังหวัดสตูล มุ่งหน้าสู่จังหวัดตรัง เจอฝนหนักอีกชุด เลยแวะหาที่หลบฝน คาราวานรถชุดนี้เฟี้ยวดีนะ พอฝนเริ่มซาเลยขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งดูเลียบหาดปากเมง บริเวณชายหาดจะมีป้ายบอกเส้นทางหนีคลื่นยักษ์สึนามิ หาดปากเมง พี่ที่ร้านกาแฟแนะนำว่า ท่าเทียบเรือปากเมงเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าไปถ่ายรูป ไปดูกัน
I feel it in my veins, masking all this pain. Been searching high and low, with nowhere else to go. I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time, just wanna feel alright. Stars across the sky, guide me home. No more crying, it's time to go. Been searching for you, high and low. I need to know, where did you go? We can fly away, we can fly away. We can fly away, we can fly away. To a higher place, take me to a higher place. To a higher place, take me to a higher place.
เก็บภาพบรรยากาศท่าเทียบเรือและหนุ่มนักตกปลาเสร็จ ก็เก็บฟุตเทจตอนขี่มอเตอร์ไซค์เท่ๆ ก่อนจบทริป แต่ก็นั่นแหละ โดรนตก ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
เมื่อกี้มัน
ช่วยพี่หาโดรนหน่อยมันตกอยู่แถวนู้นน่ะ
เอาละ โดรนบอกว่าตกอยู่ตรงนี้
หลังจากหาสักพัก
เอ้ยเฮียเอ้ย
ก็เจอ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง
เจอแล้ว
เก็บโดรนได้ แล้วก็เดินทางกลับบางใหญ่ จบทริป